โอเคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนใช้งาน config อันใหม่นะครับ เอาไว้สำหรับทำไก่นะครับทำ ID ไก่ขาย หรือว่าจะทำเป็น ID ไก่เงิน 10M เงิน 5M หรือว่า ID ไก่อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะตอนนี้ก็สคริปต์เรานะครับมีเป็น config อัปเดตใหม่มานะครับ แล้วก็มีสคริปต์เป็นจะเป็นอัปเดตในเรื่องของauto select car นะครับ จะเป็นตั้งค่าเริ่มต้นไว้เป็นที่รถดาร์ครับ รถดาร์ก็คือจะเป็นรถเริ่มต้นคันสีแดงนะครับ ที่พอเข้าเกมเนี่ย มันจะมีให้เลือก 2 คันใช่ป่ะ มันจะมีคันสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ดาร์ก็คือจะเป็นด้านของคันสีแดงนะครับผม โอเค แล้วก็จะมี config ใหม่อัปเดตมานะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนใช้งานนะครับ ว่าต้องใช้ยังไงตั้งค่ายังไง แล้วก็วิธีเปิดแบบทำID ไก่เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเคขั้นแรกเรามาดูที่ config กันก่อนนะครับ เมื่อเข้า Discord มาเนี่ยก็จะอยู่ที่ห้อง update log ตรงนี้นะครับ update log ตรงนี้ที่เป็นรูปอีโมจิไฟตรงนี้นะครับกดเข้ามา มันก็จะเจอกับอัปเดตอันนี้นะครับ สามารถเลื่อนดูได้วันที่ก็จะเป็นอัปเดตวันนี้นะครับ โอเค แล้วก็ config นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ อันแรกก็จะเป็น auto farm นะครับ ให้ปรับเป็น true ไว้ก็คือพอเข้ามาเนี่ย มันก็จะเริ่มฟาร์มให้เลย ส่วนตรงนี้นะครับ back to start point นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถปรับเป็นเท่าไหร่ก็ได้ แนะนำว่าปรับให้มากกว่า 10 นะครับ ก็ที่ผมใช้ก็จะเป็น 25-30 ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็ 25-30 มันจะแบบฟาร์มได้แบบไม่บั๊กแล้วก็ไม่ค่อยหลุดนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ webhook นะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ลิงก์ webhook นะครับ ใครที่แบบต้องการให้มันแจ้งเตือนนะครับผม webhook ก็จะแจ้งเตือนตอนเงินเรามีครบ 10M นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นwhite screen นะครับ ก็คือเป็นจอขาวนั่นเองนะ จะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น select car นะครับ ก็คือจะเป็นรถเริ่มต้นนะ ใครที่แบบ ID ไก่มีรถเริ่มต้นคันอื่นก็เอาชื่อรถคันนั้นนะครับ มาใส่นี้ได้นะครับ วิธีดูชื่อรถก็ให้ไปดูตรงselect car ในสคริปต์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอเข้าเกมก่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น spawn position นะครับ ก็คือจะเป็นจุดที่แบบตัวละครนะครับ หรือว่าแบบไอตัวเราเนี่ยจะวาร์ปไปเสกรถนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนดูว่ามันต้องแบบเปลี่ยนตัวเลขยังไงนะครับขั้นแรกเราก็ทำการก๊อปตัว config นี้มาเลยนะครับ แล้วก็ให้มาที่ในคอมเรานะครับ แล้วก็สร้างเป็นไฟล์นะครับ สร้างไฟล์อะไรก็ได้นะครับ เป็น dot lua นะครับ แบบนี้นะครับ สร้างแบบตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ กด enter นะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ เปิดด้วย Notepad นะครับผมวิธีใช้งานเราก็ทำการวาง config ไปได้เลยนะครับ ใครจะตั้งค่าอะไรก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ จะใส่แบบ webhook ก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับใส่ระหว่างในลูกน้ำนะ ไม่ต้องลบลูกน้ำนะครับ ก็คือเนี่ยใส่แบบได้เลยนะครับ เนี่ยใส่แบบเนี้ยก็คือใส่แบบระหว่างลูกน้ำได้เลยนะครับ ตรงไหนที่มันไม่มีลูกน้ำก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ วิธีแก้ไขตัวเลขก็เหมือนกันนะ สามารถลบแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นการวิธีแบบเอาสคริปต์มาใส่นะครับ เราก็เข้ามาที่ Discord นะครับ มาที่ห้องget script นะครับ ตรงนี้ ก็ทำการก๊อปสคริปต์นะครับ ใครที่แบบก๊อปสคริปต์จากที่อื่นบางทีมันไม่ติดนะครับ แบบเวลาแบบก๊อปในแชทในแบบแชทของ Discord เนี่ยบางทีแบบมันไม่ติดนะครับ แนะนำให้มาก๊อปห้องนี้นะครับ ใครที่ก๊อปแล้วไม่ติดก็ก๊อปไปเลย แล้วก็เอาสคริปต์นะครับ มาวางไว้ข้างล่างนะครับ รูปแบบมันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ใส่ key ของเรานะครับ เราซื้อ key อะไรมาก็ทำการลบนะครับ แล้วก็วาง key ของเราเลยนะครับ สมมุติอันนี้เป็น key ผมนะ มันก็จะประมาณนี้ เนี่ยทุกคนก็วางไปเลยนะครับ ไม่ต้องลบลูกน้ำนะ บางคนแบบลบลูกน้ำไม่ต้องลบนะครับ เอาสคริปต์ไม่ใช่สคริปต์เอา key เรานะครับ วางไว้แบบระหว่างลูกน้ำแบบนี้นะครับ ก็จะแบบนี้ใส่ประมาณนี้เลย ตั้งค่าก็ตั้งค่าข้างบนได้ ผมจะปรับเป็น 25 แล้วกัน ปรับตัวเลขตรงนี้เป็น 25 แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ รถเริ่มต้นแล้วก็ตำแหน่งอะไรนี้ผมจะไม่ปรับนะแล้วก็กด ไป save ก็ได้หรือ Ctrl S ก็ได้นะครับพอเราใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดได้เลย ต่อไปนะครับ วิธีใช้งานเราก็เปิดโฟลเดอร์นะครับ ที่เราลง Synapse X ไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของผมนะครับ ที่ผมได้ลงแบบโปรแกรม Synapse X ไว้นะครับเราก็มาที่โฟลเดอร์ Auto Execute นะครับ ตรงนี้นะครับ ชื่อมันจะเขียนอย่างนี้กดเปิดเข้าไป แล้วก็ลบสคริปต์เก่าออกนะครับ ใครที่มีสคริปต์อื่นเนี่ยลบออกได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการลากสคริปต์ที่เราสร้างไว้นะครับ มาใส่ในนี้ แบบนี้นะครับผม แล้วก็กดปิดได้เลยไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ ส่วนตั้งค่านะครับ ตั้งค่าใน Synapse X นะครับ ก็ให้กดมาที่option ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดแค่ Auto Attach นะครับ ตรงนี้ ตอนแรกครับ คนอื่นอาจจะเปิดอันนี้อยู่นะครับก็ให้ปิดหมดเลยนะครับ เปิดแค่นี้อันเดียวนะ พอเปิดเสร็จก็ปิดโปรแกรมเข้าใหม่นะครับใครที่แบบกลัวบั๊กก็ปิดโปรแกรมเปิดใหม่ แบบนี้ของผมก็ตั้งไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องปิดโปรแกรมนะครับ เปิดค้างไว้ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ทีนี้เราก็วิธีต่อมาก็คือทำการสมัคร ID ไก่นะครับ จะใช้แบบเวอร์ชันไหนก็ได้นะ เป็น Roblox Account Manager นะครับ จะใช้แบบเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันล่าสุดได้หมดเลยนะครับ เราก็ทำการสร้าง ID นะครับ โดยการ add account ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการสมัครนะครับ สมัคร account ใหม่นะครับผม แต่ของผมสมัครไว้แล้วมี 2 ID นะครับ เราก็ทำการ กด shift ค้างนะครับ แล้วก็กดแบบนี้ก็ได้ ใครมีวิธีอื่นสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้วิธีของผมนะครับ แล้วก็ใส่เป็น page ID แล้วก็ serve VIP นะครับ ก็ใส่ลิงก์ไว้ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น ID ของ map นะครับ พอใส่เสร็จมันก็จะขึ้นชื่อเกมแบบนี้เราก็กด save นะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกแบบนี้นะครับ กด shift ค้างนะครับ shift ค้างแล้วก็กดได้เลย เนี่ยมันสามารถเลือกหลาย ID ได้ แล้วก็กดคำว่า join server นะครับ แล้วก็รอมันเข้า 2 ID นะครับ ID นี้เป็น ID สมัครใหม่นะครับ ผมยังไม่เคยเข้าเกมเลยนะครับ ก็คือเพิ่งสมัครก่อนมาทำคลิปเลยนะ ให้ดูว่า config เนี่ยมันสามารถใช้งานได้นะครับ ใครที่จะเปิดไก่ตันนะครับ ก็สมัคร ID ใหม่ได้เลยนะครับ ใครที่มีรถคันเก่าเนี่ยเป็นรหัสไก่คันเก่าแล้วมันไม่มีรถดาร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนดูนะครับว่าวิธีดูชื่อรถเนี่ยมันดูยังไงนะครับ เราก็รอนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นอีกจอนะ Synapse X นะครับ ไม่ต้องปิดนะครับ ผมเคยปิดแล้วบางทีมันแบบรีจอยให้เองนะครับ ก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ ใครที่คอมแรงนะครับ ก็อาจจะเปิดได้หลายจอนะครับ แล้วก็ใครที่เน็ตแรงๆเนี่ยก็อาจจะไม่หลุดนะครับ ใครที่แบบเน็ตไม่ค่อยดีอันนี้ก็ต้องเช็คเน็ตกันด้วยนะครับ บางคนแบบเน็ตไม่ดีแล้วก็มาโทษสคริปต์นะครับ ว่าทำไมแบบมารีจอยบ่อยนะครับ แบบมันแบบ เข้าแล้วหลุดตลอดนะครับ โอเคนะครับ ใครที่มันขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ที่มันขึ้นเป็นเนี่ยโค้ด3ไม่ใช่3 523นะครับ ที่มันเขียนว่า no longer have access นะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีแก้นะครับ ก็คือเปลี่ยนลิงก์เซิร์ฟ VIP นะครับ ใครที่แบบสมมติคุณเปิดแบบสัก50เนี่ย บาง ID มันจะเข้าได้ บาง ID เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับ วิธีแก้นะครับ ก็คือเปลี่ยนลิงก์เซิร์ฟ V นะครับ ก็ให้ไป generate ลิงก์มาใหม่ แล้วก็ทำการก๊อปมาวางใหม่นะครับ ประมาณนี้วิธีแก้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนลิงก์เซิร์ฟ VIP เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็กดเข้าเลยนะครับ โอเค ผมจะกด 2 ID เหมือนเดิมนะครับ ก็ใครที่ขึ้นแบบที่ผมแบบขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับ ก็วิธีแก้ก็เปลี่ยนลิงก์เซิร์ฟ VIP นะครับ กด generate แล้วก็ copy มาวางใหม่ได้เลยนะ ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ จอแรกขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกจอให้ดูแบบนี้แล้วกัน ขอขยายแป๊บ ใครที่แบบคอมแรงนะครับ ก็สามารถเปิดได้หลายจอนะครับ ใครที่แบบเน็ตแรงก็มันก็จะไม่ค่อยหลุดนะครับ อันนี้ก็ต้องเช็คอินเทอร์เน็ตกันด้วยนะครับ ว่าแบบบางทีมันแรงแต่มันไม่เสถียรแบบมันขึ้นขึ้นลงลงอันนี้มันก็มีปัญหานะครับ บางทีแบบอาจจะใช้แบบสัญญาณอาจจะแรงแต่ว่ามันไม่ได้แรงตลอดมันแรงแล้วก็แบบ มันก็ลดเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับฟาร์มให้เลยนะครับ เนี่ยผมยังไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ เลือกรถยังไม่ได้เลือกเลยนะครับวิธีดูรถนะครับ คุณก็มากดตรงนี้นะครับถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นนะครับ สังเกตว่ารถเรามีรถ1คันนะ ถ้ามันยังไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ เรากด refresh car list นะครับ กดปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าเราแบบรถเราเนี่ยชื่ออะไร สมมติบางคนเนี่ย ID ไก่อื่นมันมีรถคันอื่นใช่ปะคุณแบบไม่รู้ชื่อรถว่ามันแบบชื่อรถมันคืออะไร คุณก็เอามากดตรงนี้นะครับ refresh car list แล้วก็เปิดดูมันก็จะบอกชื่อรถอย่างอันนี้คือ Dart นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ใน config นะครับอันนี้ก็คือเป็น 25 ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็มีจอขาวแบบนี้นะครับตาม config เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีเปิด ID ไก่นะครับ ส่วนใครที่มันบั๊กแบบมันแก้ไม่ได้จริงๆ ก็ทำมือเลยก็ได้นะครับ ก็คือแบบคุณก็กดหยุดฟาร์มแล้วก็เสกรถอะไรปกติได้เลยนะครับสำหรับคนที่บั๊กนะ ใครไม่บั๊กก็ใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ย ก็คือมันก็จะเริ่มฟาร์มให้เลย ส่วนตรงนี้เราก็สามารถมาปรับได้ รถเราก็สามารถปรับได้อีกทีนะครับ config มันเป็นแค่แบบเริ่มต้นแบบตอนเข้าเกมเฉยๆนะครับ ส่วนเวลาเข้ามาในเกมเนี่ย สมมุติคุณมีรถคันอื่นเนี่ยใช้รถคันอื่นฟาร์มก็สามารถใช้ได้นะครับมันก็จะวิ่งแค่แบบนี้เรื่อยๆนะครับผม แบบนี้เลย คือเราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ อย่างที่ผมให้ดูนะครับ ก็คือ ID อ่ะผมยังไม่ได้กดเลือกรถเลย พอมันเข้ามามันก็auto ฟาร์มให้เองนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวมาดูจอที่2นะครับ เมื่อกี้ผมเผลอกดปิดนะครับ นึกว่าแบบมันเข้าซ้อนกันอ่ะ อันนี้ผมเข้าใหม่แล้ว โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นจอขาวนะครับเนี่ยที่เราตั้งไว้ใน config ถ้าใครแบบรำคาญแบบปิดก็สามารถปิดมาปิดตรงนี้ได้นะครับ อันเนี้ย ID 2เนี่ยผมยังไม่ได้กดอะไรเลยนะมันก็ฟาร์มเองครับ ID นี้คือผมยังไม่ได้เข้าเกมไม่ได้เลือกรถเลยมันก็แบบฟาร์มเองนะครับนี่ สามารถเลือกรถอันนี้รถไม่มีก็กด refresh ปุ๊บมันก็ขึ้นมาแล้วแบบนี้ปิดจอขาวก็สามารถปิดได้นะครับอันนี้ผมปิดจอขาวอันนี้ผมไม่ปิดมันก็จะประมาณนี้นะครับใครที่แบบ ปรับจอแล้วแบบมันตาลายก็ปิดก็ได้นะครับส่วนใครที่แบบจะให้แบบ CPU มันไม่เยอะนะครับมันไม่กินเยอะก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำจอเล็กแล้วก็ กดย่อจอนะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น วิธีทำ ID ไก่ตันนะครับใครที่จะเปิด50จอคุณก็แค่แบบสมัคร ID นะครับ50 ID แล้วก็เข้าพร้อมกันนะครับใครที่คอมแรงมันก็จะทำง่ายหน่อยใครที่แบบคอมช้าๆมันก็อาจจะแบบเปิดไม่ติดอาจจะแบบจอไม่ได้เยอะนะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นวิธีใช้งานconfig แล้วก็สคริปต์ของเรานะครับ